สวัสดีครับทุกคนที่ อ่ะขอตัวหน่อย
ขอตัวไหนครับพี่
โอเค โอเค อืม เดี๋ยวค่อยมากลับสวัสดีใหม่แล้วกัน ขึ้นต้นด้วย A ใช่ไหมนะทำคุยได้คุยหนึ่ง ขึ้นต้นด้วย A ใช่ไหม นี่ไง เจอละ เจอละ กดไป เฮลิคอปเตอร์ เอาไหม เอาบอกนี่แหละ เพื่อนไอทีไททันทีวีแมนให้ฟรี <coughs> ฟรีเพื่อนไป ให้สองตัวนี้อย่างเดียวนะเพื่อน <coughs> อืม แต่ยังไม่รู้นะเขาชื่ออะไร โอเค มาไปกันเลย มาเร็ว มาเร็ว เร็ว มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วเพื่อน ไป เอา อันนี้ มานี่ เข้าอันนี้ อันนี้ อันนี้ มา ไป ไปกันเลย
หายตัว
ยูฮู โอเค นะ เมื่อกี้เหมือนเป็นไร <laughs> ค้าง โอเคเพื่อน normal ดีแล้ว ใช้เทคนิคเก่า ไปเพื่อน จัดการเลยนะ คิดของ เอฟ ซี เอ่อ เป่าเร็ว เป่ามันให้ตาย
เล่นดู เล่นดู เล่น
อืม ไปนู่นแล้วอ่ะ <coughs> จัดการไป
สุดสัก
อัดคิดอยู่ไหม อัดอยู่ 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 นะเพื่อน อัดอยู่ อัดอยู่ โอเค ตัวนี้เออ ตัวอะไรเนี่ย
เขามี Robux ไงเขามี Robux
อืม อะไรอ่ะ เย่ เย่ดีใจด้วยเพื่อนได้อยู่ในคลิปเรา เย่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  โอเค
เขาจะดูคลิปที่แค่หลังจากลิขสิทธิ์
ใช่ ครับ มองมิกไป
เขาจะมาดูคลิปตัวเอง
นี่นี่คือเมฆ เป็นไรไม่รู้
เขาจะดูคลิปตัวแม่ เขาจะดูคลิปตัวแม่
สวัสดีครับผมชื่อว่าไฮสปิกแมน
เขาจะดูคลิปตัวแม่
แต่เดี๋ยวนี้แต่อีกเดี๋ยวผมก็ไม่ได้ใช้ละเพราะว่ามันปวดคอ ข้างๆผมเลย ฮะอะไร
โง่มาก
เพื่อนมีอะไรมีอะไร
โง่มาก
ได้ได้ออกซีแล้วแล้วเย่ดีใจด้วยดีใจด้วย
โง่มากที่เขาเลิก ค่ะ
ดีใจด้วยดีใจด้วยเพื่อน
ไอไอตัว Speakerman อะ หนูไม่อยากแลกเลยไอไททันอย่างนั้นอะเป็นแบบไททัน Cameraman เลยอะหนูให้เขาไปได้ยังไงอะ
โอ้ โอ้ย โอเคต่อไปก็วางตัวเดิมโอ้ยนั่นทีวีแมนที่ที่เราให้ไปนี่นะเพื่อน ดีใจไหมพี่ แล้วให้
เอื้อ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 
โหมด hard ง่ายจริงเลยเดี๋ยวจะมีแถมได้อีกทีนึงนะเดี๋ยวจะมีแถมได้อีกทีนึง
โนโน
โอ้จะประมาณนี้จะแพ้แล้ว แล้วทำไมตัวนี้ไม่อัพเลย โอเค week สิบแล้วโอ้ยที่สุดก็ถึง week สิบที่สุดก็ถึง week สิบหลังจากผ่านไปสามนาที หกนาที โอ้ ดูมัน โอเคต่อไปเราก็จะวางมิกมิกมิก อืม วาง วางดิโอเควางแล้ว จัดการมันเลยลูกพ่อเอา ลูกพ่อชนได้สองสามรอบเองหายหมดเลย โอเคลูกพ่อเลเวลสองแล้วโอ้โอ้ โอ้โอ้ถอยดิ แล้วก็สไปเดอร์แมนว้ายวออาวอว้าววออาวอว้าวหรือเปล่าหมายถึงว่าว้าวเปล่าไม่รู้จัดการดีเจมาด้วยอือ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  อือจัดการจัดการจัดการมีสองคนก็จะยาก ถ้ามีสามคนจะว่าไงเนี่ย จัดการเร็วไททันทีวีแมนของเพื่อนเพราะว่าเราให้เพื่อนไปแล้วมันก็ไม่ใช่ของเราแล้ว อัปเกรดไป อ่ะแล้วต่อไปก็อัปเกรดไป แล้วมันมีอะไรไหม มีแมงมุมเกาะด้วย เพื่อนเป็นโครงกระดูกหรือเปล่าอ่ะ เพื่อนหน้าเหมือนโครงกระดูกเลย เออเพื่อนไม่ใช่โครงกระดูกนี่นะเพื่อนเป็นมือนี่นะ เย้เพื่อนดีใจไหมที่ได้มาออกช่อง สงสัยเพื่อนคงดีใจก็เต้นด้วยเต้นด้วยตึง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 เดี๋ยวใส่เพลงให้
ตื้อดืดตืดตืดตืด
โอเค นี่คือ toilet จำนวนมากที่พยายามบุกเข้ามาแล้วก็โดนเออเออเรียบร้อยดีดีสมอลลี่ไป ผมจะพยายามลงที่ไปได้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้เดี๋ยวนะ นี่ใส่เพลงให้เพื่อนด้วยตึ๊ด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 เงินเป็นอะไรหรือเปล่าโอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรเมื่อกี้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 อะไรอะไรอะไรแปลกๆนะเราอ่ะแปลกๆนะเราอ่ะ แปลกนะเราอ่ะฮะหายไปไหนหายไปไหนหาไม่เจอเลยเอาเอาเอา อันตรายอันตรายอันตรายไหวไหม ไหวอยู่แล้วเพื่อน โอเคไหว ผมอยากได้ตัวนี้ ตัวนี้ เออเออขอโทษด้วยนะตัวนี้เป็นตัวหลักที่ผมใช้ ขอโทษด้วยเพื่อนๆ ขอโทษด้วย ขอโทษด้วยนะเพื่อนคงให้ไม่ได้เกมว่ามันใช้ดีมาก ขอโทษนะเพื่อน ขอโทษที โทษนะเพื่อนโทษ ยกโทษดีด้วยนะเพื่อน ขอโทษนะเพื่อน ให้แค่นี้ไปเพื่อนก็น่าเทพขึ้นอยู่นะ โอเคนะเพื่อน มีคูณด้วย อะไรอะไร ไม่รู้ไหมผมเป็นคนลาวอ๋อ อะไรนะคนลาวเหรอ โอเคนะเป็นคนลาวจริงๆด้วยไม่นะเป็นคนลาว ไม่นะที่คุยกับคนลาวหรอเนี่ยไม่เป็นไรหรอก คนอะไรก็ดูคลิปช่องผมได้
เนี่ยถูกปาก
ไปเสียงใคร อืม กี่นาทีแล้ว เออเมื่อไหร่จะผ่านวีคสิบสิบเก้าไปเนี่ยเมื่อไหร่มันจะถึง สิบแปดบวก สิบแปดบวกจัด อ่ะ แกทอยที่ตายรัว นายเกเร อืม พูดอย่างนี้เหมือนรู้สึกเริ่มใจเกเรขึ้นมาหน่อยแล้ว ไปไหนแล้ว โอเคเข้าใจแล้วเพื่อนอยู่ใน backroom โอเคอยู่ดีๆเพื่อนก็กลับมาอันนี้งงจริง เหมือนเพื่อนไป reset ตัวแล้วก็ว้ามานี่ ว้าว โอเค easy จัด โอเคมันต้องครบสิบนาทีแล้วสิบนาทีโอ้ไม่นะถ้าสิบละแปดบวกอยู่แล้ว คนใส่เสื้อแต่ไม่ใส่กางเกง นายนั่นนี่แมนนายจะทำอย่างนี้ไม่ได้ แม่ที่แมนเป็นคนไม่ดี ยิงมันพวกยิงมัน เอามันให้ตายแต่ไม่หลุดรอดไม่ได้ยังต้องเปิดด้วย ปิดดีกว่า โอเค โอเคมัน easy จัดอะไม่นะเมื่อกี้ mutant มาแต่ผมถ่ายไม่ทัน นายมีตัว สาม นายมี นาย มีตัวสามซ้ำไหม มีแต่ลบไปแล้วเพื่อน เฮ้ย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 ดีเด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 ไปต่อเบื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 ่อไม่มีอะไรเพื่อนไม่มี ไปนู่นเร็วอืมอืมเคบอสมา โอ้ไม่ กันเครื่องดูดฝุ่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 น โอเคจัดการไปละ โอเค easy อยู่ อืม อืม ว้าวมาโคตรเยอะเลยทุกคนโอ้ mutant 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 เอะ อ่าอืม เออ อืม โอเคเพื่อนมาเยอะมาก โอเคเพื่อนมายืนบังอะไรเนี่ยไอ้เพื่อนเอาไปยืนยืนบัง โอเคนะ เอฟ ซี เอฟ ซี มาอยู่ด้านบนใช่ไหม เอฟ ซี อยู่ด้านบนเหรอ โอเค Glass Toilet มันคือ Glass Toilet นะครับอันนี้ มันเหมือนหมูกระทะเลย อืมน่ากินจัง อืม อะไรตีผมอ่ะ เอ้ยกลัวอะไรกลัวอะไร อย่างนี้ <laughs> เฮ้ยเป็นไร เฮ้ย เฮ้ย
เน้น
เฮ้ย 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 อืม เฮ้ย อืมเฮ้ย อืมเฮ้ยอืม น่ากลัวนะเนี่ยเฮ้ย อะไรเนี่ย เออ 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 โอ้ยช่วยแล้วไง โอเค อืมเบื่อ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  อืม นี่เด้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  โอเควิจะวิสุดท้ายแล้วโอเคข้าม skip วีอันนี้คือผมขี้เกียจตัดต่อนะเปลืองเวลาตัดต่ออีกแล้ว อ่าผมว่าผมจะลงเออเท่าไหร่ดีสิบเอ็ดนาฬิกาดีไหมไม่เอาดีกว่า อืมบอสมาแล้วบอสมาบอสมา ตูมาตูมาตูมาต่อตูมาตูมาตูมาตูจัดการบอสไปจัดการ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 มันจัดการ จัดการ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 มันจัดการจัดการจัดการบอสจัดการบอสจัดการบอส เร็วบอสบอสบอสจะตายแล้วบอสจะตายแล้วบอสจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเบะมันตายแล้วเย้ผ่านแล้วผ่านแล้ว เย้ดีใจเลยเพื่อนดีใจเร็วเย้ เย้ว้าวสิว้าวว้าวโอเคว้าวละ อ่าสำหรับวันนี้ทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน bye bye